สวัสดีครับเพื่อนๆเพจคนจะเที่ยววันนี้นะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมา ปลูกต้นกระเจียวขาวนะครับเพื่อนๆเป็นกระเจียวป่านะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ ทานอร่อยมากเลยนะครับ นี่พอดีผมได้เง่ามาจาก เพื่อนในเฟซนะครับ ที่เขาให้มานะครับ เป็นเง่าเล็กๆขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆนี่นะครับกระเจียวขาวเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะสูญพันธุ์แล้วนะครับ เพื่อนๆส่วนวัสดุเพาะก็จะเป็นนี่นะครับ ผมจะใช้วิธีการบ่มก่อนนะครับ คือบ่มกับขุยมะพร้าวสับนะครับ เพื่อนๆขุยมะพร้าวสับละเอียดเนี่ยครับ ผมก็จะวางลงไปเลยนะครับ ผมจะวางอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ วางไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม วัสดุเพาะของผมนะครับ ก็คือเพาะต้นกล้าก่อนนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อนๆ กระเจียวขาวนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ มีโอกาสก็อนุรักษ์กันไว้นะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ พอเราซื้อมานะครับ เราก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือเพื่อนให้มาเป็นชิ้นยาวๆ ผมก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะได้ปลูกไว้ในสวนได้หลายๆต้นนะครับ นี่เขาจะขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะวางเรียงกันเป็นแถวอย่างนี้นะครับ เวลาเขางอกเขาก็จะได้งอกขึ้นมาพร้อมกันนะครับ แต่บางอันก็งอกเร็วนะครับ บางอันก็งอกช้านะครับ ก็ ไม่ใช่ปัญหานะครับ พอเขางอก อันไหนเขางอกเสร็จเราก็ค่อยไปแยก ต้นกล้าใส่ถุงอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็เรียงไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็อาจจะไม่ถนัดสักเท่าไหร่ เพราะว่ามือนึงถือกล้องไว้นะครับ เห็นไหมครับ อันไหนที่ยาวๆเราก็หัก ออกให้เขาสามารถที่จะ ได้อีกเง่าหนึ่งนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่บ่มให้เขางอกนะครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ขุยมะพร้าวที่เรามาใช้เนี่ยครับ ต้องแช่น้ำไว้ก่อนสัก2คืนนะครับ แล้วก็ค่อยเทน้ำออกนะครับ เพื่อนๆ อย่า เอาต้นกระเจียวขาวเนี่ยมาหมักเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เกิดเชื้อราหรือทำให้ สารเคมีที่อยู่ในขุยมะพร้าวนะครับ จะทำให้ ต้นกระเจียวของเราเนี่ยเขาจะ เน่าเสียได้นะครับ หลังจากที่เราวางเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ก็จะเอาขุยมะพร้าวนะครับ มากลบหน้าไว้นะครับ นี่ผมก็จะกลบไว้ให้ทั่วๆเลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อที่จะได้เก็บความชุ่มชื้นของต้นกระเจียวหรือหน่อกระเจียวของเรานะครับ เขาจะได้งอกเร็วๆนะครับ เพื่อนๆ กลบให้ทั่วเลยนะครับ กลบให้มิดเลยนะครับ เพื่อนๆ แต่เราก็ไม่ต้องกลบ หนาสักเท่าไหร่นะครับ เวลาเรารดน้ำไปก็คือขุยมะพร้าวเขาก็จะ มีความชื้นอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยนะครับ สบายเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่ผมก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเกลี่ยให้เขาเรียบร้อยหน่อยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกนะครับว่าหลังจากที่เขางอกแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่ผ่านไปแล้ว1สัปดาห์ก็คือ7วันนะครับ7วันนะครับเพื่อนๆก็ ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขาก็จะเริ่มงอกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ ถึงแม้อาจจะดูแบบว่า งอกโผล่มาน้อยๆนะครับแต่ว่าทุกอันก็คืองอกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะดึงให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขางอกออกมาแล้ว เดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมเห็นไหมครับนี่เขาก็มีรากแล้วนะครับแล้วก็ต้นเขาก็งอกออกมาแล้วนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เราก็จะได้ต้นกระเจียวขาวไว้ปลูกในสวนนะครับ ง่ายๆสบายๆเราไม่ต้องไปหาที่ป่าเลยนะครับเดี๋ยวนี้ เรามาปลูกไว้ที่บ้านของเราดีกว่ามันงอกทุกอันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอันนี้ก็งอกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมงอกทุกอันเลยครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับเพื่อนๆดูสิครับ เราซื้อมาแล้วก็มาสามารถที่จะมาแบ่งเป็น ชิ้นเล็กๆได้อีกหลายต้นเลยนะครับที่ผมเพาะนี่ก็ได้เป็นร้อยร้อยต้นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆงอกทุกอันครับไม่ไอ้นี่เลยนะครับ ไม่มีเน่าเสียเลยนะครับ สุดยอดจริงๆแต่ว่าเขายังไม่โผล่ออกมาพ้นดินเฉยๆนะครับพ้นวัสดุเพาะของเราเฉยๆ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมส่วนข้างหลังนั้นก็เป็น ต้น ทองกวาวนะครับหรือต้นจานสีส้มกับสีเหลืองนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ งอกทุกอันเลยนะครับสวยงามมากครับเพื่อนๆวิธีง่ายๆนะครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับ ไม่ต้อง คิดมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับนี่ผมก็จะพาเพื่อนๆมาย้ายต้นกล้าต่อเลยนะครับเพื่อนๆวัสดุเพาะของผมก็จะเป็นดินถุงธรรมดานี่แหละครับเพื่อนๆดินถุงธรรมดาแล้วก็เอาต้นกล้าที่เราเพาะงอกแล้วนะครับวางลงเลย แล้วก็เอาดินมากลบนะครับ กลบไว้ เป็นวิธีง่ายๆนะครับเพื่อนๆเราก็จะได้ต้น กระเจียวขาว ไว้ทาน ไว้ปลูกที่สวนของเราได้นะครับ ซื้อเขานะครับถ้าช่วงที่ ออกใหม่ๆหน้าเลยนะครับ5ดอก20 บาทแพงมากเลยครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราแบบ ปลูกเองนะครับที่บ้านหรือที่สวนเนี่ย ก็ง่ายแล้วเราก็สามารถที่จะ ถ้าผลผลิตเขาออกเยอะๆเราก็สามารถที่จะเอาไปขายได้นะครับ เป็นเงิน ใช้ในครอบครัวในครัวเรือนของเราได้อย่างดีเลยครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆต่อไปนะครับก็ จะมารดน้ำกันนะครับเพื่อนๆแล้วจะเก็บไว้ ผมก็จะทำแบบนี้ทุกๆอันนะครับ ที่เขางอกทุกอันนะครับเพื่อนๆ นี่ผมก็จะมาสอนวิธีแค่การ เพาะนะครับ บางคนก็เอามาจะทำยังไงปลูกลงดินก็ยังไม่เกิดสักที จะทำให้กังวลใจว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ แต่นี่ก็คือเกิดชัวร์แน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ